วันนี้ตอนช่วงเย็นนะคะแหมจะจดใจจ่ออยู่กับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ
แล้วก็ช็อกกันไปตามๆกันนะคะเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งของงวดนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมนะกับรางวัลที่หนึ่งของงวดที่แล้วเนี่ยเลขมันเหมือนกันห้าตัวค่ะ
อืม ครับ ครับ เป็นไปได้ยังไง
มีแค่ใช่มีแค่ตัวหน้านะคือเก้ากับหกเนี่ยที่ไม่เหมือนกันคุณผู้ชมปัญหาคือมันออกอย่างนี้ได้จริงๆหรือแล้วดิฉันไปถามคนที่เขาเล่นลอตเตอรี่เป็นประจำนะเนี่ยในกองบกเราเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตามหลักนะเก้ากับหกเนี่ยเขาถือเป็นเลขเดียวกันเวลาคนที่เขาซื้อหวยเนี่ย
ครับ โอ้โฮ ครับ ครับ
เพราะมันกลับหัวกลับหางไงนึกออกป่ะเวลาเขาหาเลขเก้ามันเจอก็จะไปซื้อเลขหกหาหกมันเจอไปซื้อเลขเก้า
อ๋อ เผื่อฝันเพี้ยน
เออใช่ใช่ใช่นี่แหละ
อย่างเงี้ยนะ ครับ <chuckles>
ปัญหาคือมันออกมาได้ยังไงวันนี้ก็เลยต้องเป็นเรื่องร้อนๆค่ะที่ทำให้ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพันโทหนุนสันสนาคมนะคะออกมาบอกนะคะคุณผู้ชมว่าทุกอย่างทำไปตามมาตรฐาน
ครับ ครับ
ไอ เอส โอ ที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนนะคะ ส่วนตัวเลขที่ออกเนี่ยมันจะมีโอกาสเท่ากันทุกตัวเลขไม่ว่าจะเป็นเลขที่เพิ่งออกไปในงวดที่ผ่านมาหรือว่าเลขที่ซ้ำกันทั้งหกหลักดังนั้นไม่มีใครรู้ค่ะว่าหมายเลขที่ออกรางวัลในงวดนี้จะเป็นอะไรคือไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้ทุกหมายเลขมีโอกาสออกได้หมดนะคะทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีคุณหมอจินดาโรจนะเมธินนะคะท่านเป็นประธานกรรมการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้เนี่ยท่านบอกว่าอุปกรณ์และขั้นตอนกระบวนการออกรางวัลสลากตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนตั้งแต่การตรวจสอบอุปกรณ์ที่ให้กรรมการทุกคนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นว่าการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นไปด้วยความโปร่งใสทุกประการนะคะ ส่วนงวดนี้ค่ะหนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมีคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสี่ใบนะคะโดย มีคนถูกสิบใบคนเดียวนะได้เงินรางวัลไปหกสิบล้านบาทส่วนอีกสี่ใบเป็นผู้โชคดีสองรายถูกรางวัลรายละสองใบนะคะก็คือเท่ากับคนละสิบสองล้านนะคะคุณผู้ชมใบละหกล้านนะคะ
ครับ อืม
สำหรับงวดหน้าค่ะสิบหกพฤศจิกายนจะมีสลากในระบบนะคะทั้งหมด สิบสี่ล้านเก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ใบ ทั้งหมดจะเป็นของตัวแทนจำหน่ายนะคะ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบแปด รายและจะเริ่มจำหน่าย พรุ่งนี้ค่ะสองพฤศจิกายนหกโมงเช้าจนถึงห้าทุ่มทุกวันจนกว่าสลากจะหมด ก็ทำงานกันต่อไปแล้วก็คอยลุ้นรอบหน้า
ครับ
<laughs> งวดหน้าต่อไปนะเออแล้วก็เห็นเขาบอกนะเห็นบอกว่าการโอนเงินรางวัลเนี่ยถ้าถ้าดิฉันใช้แอปเป่าตังค์ดิฉันถูกรางวัลขึ้นมาก็จะสามารถโอนได้ในสองชั่วโมงเลยแต่ว่า
อา
ในอนาคตค่ะเออ คุณจะสามารถโอนต่อไปยังบัญชีอะไรก็ได้นะเห็นบอกว่าจะเริ่มดำเนินการได้เนี่ยมกราคมปีหกหกแน่นอนคือบางคนอาจจะไม่ได้ใช้ใช้ระบบของการโอนเข้าธนาคารกรุงไทยไงใช่ไหมคะอาจจะมีธนาคารอื่นๆเนี่ยเขาก็จะเปิดฟีเจอร์ตรงนี้เอาไว้ให้ด้วยในช่วงหน้านะคะ
ครับ ครับ สะดวกมากขึ้นในวงเล็บสำหรับคนที่ถูก
ใช่ ใช่ ภาวนานะ
<chuckles> ครับ